ดูนะครับลมนะครับเพื่อนนู่นนู่น นะครับดู เพื่อนลมแรงมากนะครับเพื่อนดูดูดูโอ้โห นะครับนี่ งานนี้นะครับพี่คิมแต่ไม่เป็นไร สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับพี่คิมก็เดินเข้าในป่าแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับพี่คิมจะไปทำภารกิจอะไรนะครับเพื่อนๆเราไปเดินป่ากับพี่คิมกันนะครับเพื่อนๆวันใครนะครับที่ชอบนะครับแนวพี่คิมนะครับอยู่ในป่า กินในป่า นอนในป่านะครับเพื่อนๆฝากติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่คิมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆการค้นหาใน YouTube นะครับ ให้พิมพ์คำว่าpikimอย่างเดียวครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราเดินต่อนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ อยากให้ทุกคน ดูบรรยากาศนะครับ ในป่าแห่งนี้นะครับวันนี้นะครับที่พี่คิมเดินมานะครับเพื่อนๆนี่ คร่าวๆนะครับเพื่อน นะครับเพื่อนเดี๋ยวพี่คิมก็จะเดินต่อนะครับจะเดินทางนี้นะครับเพื่อนนี่นี่ดูนะครับนี่ เป็นใบนะครับใบยาวๆนะครับเป็นใบ นะครับเป็นเถาวัลย์นะครับเพื่อนโอเคเดี๋ยวพี่คิมก็จะเดินต่อนะครับฝั่งไหนน่าจะไปทางนี้นะครับไปไปกันเลยมั้ย นะครับเพื่อนๆมานี่มานี่ครับเพื่อนๆ นะครับวันนี้นะครับ พี่คิมต้องไปหาที่พักนะครับหรือว่าไปหาทำเลดีๆนะครับเพื่อสร้างที่พักให้เร็วนะครับเพื่อนเพราะว่านะครับช่วงนี้คือฝนตกนะครับดูนะครับเปียกหมดเลยนะครับ ดูรากราวนะครับเพื่อนเดี๋ยวฝนก็จะตกอีกนะครับเพื่อน แต่ในป่าแห่งนี้นะครับอาจจะมีความกลัวนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าดูเถาวัลย์นะครับใหญ่ๆมากเลยนะครับแล้วก็อันตรายมากนะครับเดี๋ยวพี่คิมก็จะเดินต่อนะครับ พี่คิมกลัว อาจจะมีงูนะครับอาจจะมีตะขาบนะครับอาจจะซ่อนอยู่ใต้ก้อนหินนะครับพี่เพื่อนเดี๋ยวพี่คิมก็จะเดินต่อให้เร็วนะครับเพื่อไปหาที่โล่งๆนะครับเพื่อนๆไปเลย เพื่อนๆครับรู้สึกว่าพี่คิมจะเจอแล้วนะครับที่โล่งๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าข้างบน จะมีอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างที่พัก ตรงนั้นกันนะครับเพื่อนๆไปเลย นะครับเพื่อนๆตอนนี้พี่คิมก็กำลังอยู่ในป่าต่อนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพี่คิมก็ต้องไปหาที่พักตอนนี้นะครับก็ยังยังไม่เจอนะครับเพื่อนเดี๋ยวพี่คิมก็ต้องเดินต่อไปนะครับเพื่อนตอนนี้ก็รู้สึกว่าฝนก็จะตกแล้วนะครับเพื่อนโอเคโอเคเราเดินต่อไปนะครับเพื่อน ครับ ที่นี่นะครับเพื่อนๆอันตรายนิดนึงครับก็คือนะครับ เพราะว่ามีคนที่เดินน้อยมากนะครับเพื่อนๆเผลออาจจะมีนะครับงูเหมือนพี่คิมเคยบอกนะครับเราต้องระวังให้ดีนะครับ เวลาเดินป่านะครับต้อง ดูข้างบนนะครับแล้วก็ดูข้างล่างนะครับเพื่อนๆโอเคเรา เดินต่อไปนะครับเพื่อนๆไป นะครับรู้สึกว่าตอนนี้นะครับพี่คิมก็ จะได้เจอนะครับสถานที่นะครับ อาจจะเป็น น่าจะเหมาะนะครับในการ สร้างที่พักนะครับแถวนี้นะครับเพื่อนๆ ไปเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ นี่ อยากให้เพื่อนดูนะครับนี่นี่ นะครับคือเป็นหินนะครับหินแตกนะครับ หินแตกราวๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวพี่คิมจะลองดูนะครับจะ เดี๋ยวพี่คิมจะลองดูนะครับเพื่อนๆเพื่อจะสร้าง ที่พักแถวนี้นะครับเพื่อหาที่พักว่าจะเหมาะที่ไหนดีนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนครับนี่ เดี๋ยวพี่คิมก็จะสร้างที่พักตรงนี้กันนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันดูแล้วรู้สึกว่าอย่างน้อยกันนะครับวันนี้ฝนตกน่าจะหนักนะครับเพื่อนๆ แต่เห็นต้นไม้ต้นนี้นะครับกก็คือว่าใบมันจะหนานะครับเพื่อนอย่างน้อยก็กันฝนให้กับพี่คิมได้ นะครับส่วนหนึ่งนะครับ โอเคเรามาสร้างที่พักกับพี่คิมกันเลย ต้องเก็บไว้นะครับไม้แห้งนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกเนี่ย ไม้จะหายากนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแห้งมากนะครับเพื่อน แต่น่าจะใช้ได้นะครับโอเค
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to What we're going for, this is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne.
เพื่อนครับตอนนี้ก็ที่พักของพี่คิมเนี่ย น่าจะโอเคนะครับเพื่อนๆเพราะว่าพี่คิมต้องเร่งสร้างให้เสร็จให้เร็วนะครับเพื่อนเพราะว่ารู้สึกเนี่ย ดูนะครับฟ้า มืดนะครับมากนะครับเพื่อนๆแล้ววันนี้นะครับพี่คิมจะบอกว่าถ้าเราจะเดินในป่า ตอนนี้นะครับเทคโนโลยีสามารถช่วยเราได้ก็คือ ในโทรศัพท์ของเรานะครับเนี่ย ในโทรศัพท์ของเรามัน มีนะครับอุตุนิยมนะครับให้เราได้ดูว่าวันนี้ฝนจะตกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเราไปสามารถตรวจเช็คได้ว่าวันนี้ฝนน่าจะตกนะครับเวลาเท่าไหร่ยังไงนะครับ แม้ว่ามัน ไม่ได้ตรงเป๊ะๆนะครับแต่อย่างน้อยก็ช่วยเราได้ สักครึ่งทางนะครับเพื่อน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆช่วยเราได้โอเคนะครับพี่คิมเดี๋ยวพี่คิมก็ หาไม้นะครับหาไม้เพื่อ จะได้ ทำ เมนูหรือว่ากินน้ำร้อนกันนะครับเพื่อนๆโอเค มา หาต่อนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับถ้าดูบรรยากาศนะครับเพื่อนๆรู้สึกว่าวันนี้นะครับพี่คิมน่าจะโดนฝนแน่นอนนะครับเพื่อนๆแต่อย่างน้อยนะครับพี่คิมก็ สร้างที่พักเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวพี่คิมก็น่าจะนอนที่นี่นะครับคืนนี้นะครับคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ ไฟนะครับ ไม่ฟืนพี่คิมก็เตรียมไว้เรียบร้อยอย่างน้อยก็อยู่ได้เพราะว่าพี่คิมตอนนี้พี่คิมอยู่ อยู่ใต้นะครับเพื่อนๆ ปกติกลางคืนเนี่ยถ้าพี่คิมนอน พี่คิมจะไม่ค่อยจุดไฟนะครับเพื่อนเพื่อไม่ให้จุดสังเกตนะครับเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยของพี่คิมด้วยนะครับเพื่อนๆก็รู้ว่า สามจังหวัดเนี่ย มันมีเหตุการณ์หลายอย่างนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวพี่คิมจะไปจุดไฟดีกว่านะครับเพื่อนเดี๋ยวฝนตกนะครับโอเคไป ดูนะครับลมนะครับเพื่อนนู่นนู่น นะครับดู เพื่อนลมแรงมากนะครับเพื่อนดูดูดูโอ้โห นะครับเนี่ย งานนี้นะครับพี่คิมแต่ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็พี่คิมที่พักเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนมามาจุดไฟกันเลยนะครับเพื่อน วิธีการจุดไฟนะครับเวลาเรามาในป่านะครับเพื่อนช่วงฝนตกนะครับเรา ควรพานี่นะครับคือยาง นะครับเป็นยาง ล้อรถนะครับเพื่อน ยางในนะครับเพื่อเราจะได้ จุดไฟแล้วจุดติดง่ายนะครับพอจุดติดเสร็จปุ๊บไม้ที่เปียกเนี่ย เราก็ตั้งไว้ข้างๆนะครับเพื่อน มันจะได้แห้งนะครับ เพื่อเราไม่ต้อง จุดไฟยากนะครับเพื่อนโอเค เพื่อนๆครับ มาตะกี้นะครับเมื่อกี้นะครับเพื่อน ฝนตกนะครับเพื่อนแต่ว่ามันไม่ได้หนักมากนะครับเพื่อน แต่ที่แน่ๆนะครับฝนมันตกแล้วนะครับเพื่อนวันนี้นะครับคืนนี้พี่คิมเนี่ย อาจต้องนอนกลางฝนนะครับเพื่อน ดูนะครับดูที่พักของพี่คิมน่าจะอยู่ได้คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพื่อนมาดื่มกาแฟกับพี่คิมไหมเพื่อนใครว่างนะครับ มาดื่มกาแฟกับพี่คิมได้ในป่านะครับเพื่อน มันได้บรรยากาศนะครับผมช่วงที่ฝนตกแล้วก็เรามาต้มกาแฟ ดื่มนะครับแล้วก็มาดื่มกันนะครับมันรู้สึกว่าทำให้ บรรยากาศมัน มันดีมากนะครับเพื่อน โอเคนะครับเพื่อน เพื่อนๆครับนะครับตอนนี้นะครับ บรรยากาศเนี่ยเพื่อนๆถ้าดูบรรยากาศนะครับจากบนท้องฟ้านะครับเพื่อนๆมืดมากนะครับแล้วก็ ตอนนี้รู้สึกว่านะครับฝนก็ตกเลยนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับซาๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยได้ยินหรือเปล่านะครับน่าจะได้ยินนะครับเนี่ย แต่ อยู่บนต้นฟ้านะครับผม มืดนะครับแล้วก็แบบ ก็ สู้ๆต่อไปนะครับสำหรับคนเดินป่าก็อย่างน้อยก็คือเป็นมันเป็นบรรยากาศหนึ่งที่ สนุกนะครับเวลาฝนตกนะครับอยู่ในป่านะครับ มันได้มันได้มันได้ชีวิตนะครับมันได้ท้าทายในชีวิตนะครับ มืดนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาก็ตอนนี้เวลาก็ น่าจะนะครับเดี๋ยวพี่คิมดูนาฬิกาแป๊บนึงนะครับเพื่อน อ๋อนะครับตอนนี้ห้าโมงเย็นนะครับเพื่อน ฝน เริ่มตกเลยนะครับเพื่อน โอเคนะครับเพื่อนเดี๋ยวพี่คิมก็จะจะต้มกาแฟนะครับเพื่อนครับตอนนี้ก็เวลาก็ อยู่ที่นะครับหนึ่งทุ่มนะครับเพื่อน ถ้า ก็คือตอนนี้ดึกแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เวลากลางคืนนะครับเพื่อนๆสิ่งที่ต้องระวังก็คือ นะครับอยู่ในป่านะครับอันตรายมากนะครับเพื่อนๆเราต้องอยู่ที่สูงนะครับเพื่อนๆอย่างน้อยก็คือ เอ่อ เราจะได้กันนะครับจากสัตว์ร้ายๆนะครับเช่นเนี่ยนะครับงูนะครับเป็นต้นนะครับเพื่อนๆ นะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่คิมก็คงน่าจะต้องจากกับพวกเรานะครับ อ่าแล้วก็บ๊ายบายนะครับกับทุกคนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอในคลิปต่อไปนะครับวันนี้พี่คิมโดนฝนนะครับนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้หนักมากนะครับเพื่อนแต่ว่าน่าจะอยู่ได้นะครับเพื่อน ต้องดูต่อนะครับ pikim นอนแต่เดี๋ยวเนี่ยอาจจะมีฝนตกหรือเปล่านะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับpikimก็คง บ๊ายบายกับพวกเรานะครับใครที่ชอบแนวpikimนะครับก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ให้กับpikimด้วยนะครับก็คือบ๊ายบายนะครับเพื่อนๆแม้ว่าทุกคนไม่ได้เห็นpikimเพราะว่าpikimอยู่ที่นี่pikimจะไม่ค่อยใช้ไฟนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เอ่อความเพื่อเพื่อความปลอดภัย นะครับของpikimเองนะครับเพราะว่าสามจังหวัดทุกคนก็รู้ดีนะครับ โอเคนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวpikimนอนนะครับนอนต่อ